ครับ สวัสดีครับอีกรอบนะครับผมก็ณตอนนี้จะมารีวิวในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นคีม ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับคีมก็คือคีม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นคีมปากแหลมธรรมดา ซึ่งมันจะมีสามขนาด น่าจะเป็นเหมือนกันหมดครับ แต่ว่า
Tell you how it is,
อย่างที่เห็น
feel for you.
สั้นกลางยาวนะครับ อันนี้ผมมองแล้วว่ามันน่าจะโอเคกับกับการแบบหนีบสำลีหนีบเชือกจัดลวดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจเนซีหรือหยดสูบ ส่วนตัวนี้นะครับ จะมีมาให้ตัวเดียว น่าจะเป็นในลักษณะเหมือนกับคีบสำลีออกจากคอยลักษณะแบบนี้นะครับ ในการเปลี่ยนสำลีนะครับผม ส่วนตัวนี้มันคล้ายๆกับสามตัวแรก แต่ว่ามันมีแง่งตรงนี้ลงไปนะครับ ก็น่าจะทำให้ทะลุทะลวงได้มากขึ้นไม่ติดแง่ง โอเค ต่อไปนะครับเป็นตัวนี้ ตัวนี้อาจจะเป็นไว้สำหรับการหนีบพวกไมโครคอยนะครับ อ่า น่าจะเห็นภาพชัดเนาะ ต่อไปเป็นสองตัวดำ ซึ่งสองตัวดำเนี่ย วัสดุดีกว่าเยอะครับ เยอะ ใช้คำว่าเยอะเลย อันนี้หนา แข็ง อันนี้งอนะครับ ผมจับงอได้เลย งอเลย เวนนะครับ อ่า โอเค แต่อันนี้ประเด็นปัญหาที่ผมกลัว ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่เป็นสีสแตนเลส ตรงที่เป็นสีดำเนี่ย ตอนนี้มันเป็นแง่งต่อกัน มันอาจจะมีการหลุดหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ทราบนะครับ ชี้แจงก่อน อันนี้ค่อนข้างแข็งครับ แล้วก็มีในลักษณะแบบนี้ด้วย ซึ่งราคาเนี่ย ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แต่นี้แพงกว่าหน่อย ไม่เกินห้าสิบบาทครับ แพงกว่าไม่เกินห้าสิบบาท แต่คุณจะได้แค่สองอัน แต่นี้ทั้งชุด หกชิ้น ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน ตัดสินใจเลือกนะครับ ว่าจะเลือกอันไหน ใช้อันไหน ถ้าสนใจก็ห้องมือหนึ่งนะครับผม มีเปิดให้บริการสั่งซื้ออยู่ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ